วิตัดสินใจดีแล้วเหรอเรื่องคุณกัน ยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกนะ
ค่ะพี่ปริ้น วิตัดสินใจดีแล้วค่ะ
แน่ใจนะ ว่าไม่ได้ใช้อารมณ์ตัดสิน
นี่ หมายความว่าคุณออนปียาอยู่ที่สตาร์ไลท์กับคุณกันเหรอคะ
กันนะกัน
สำหรับวิ วิไม่สนใจหรอกค่ะว่าเขาสองคนจะกลับมาคบกันหรือเปล่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวิตอนนี้ คือวิต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของวิค่ะ
พี่เข้าใจนะ ว่าวีโกรธคุณกัน แต่พี่อยากให้วีคิดดีๆก่อน เพราะการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลถึงลูกด้วย วีมีอะไรอยากให้พี่ช่วยไหม
วิอยากทำงานค่ะ พี่ปรินจะช่วยวิอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ได้ แต่ครั้งนี้พี่จะไม่ส่งวีไปที่ไกลๆพี่เป็นห่วงวีกับหลาน พี่จะให้วีทำงานที่บริษัทของพี่ที่นี่
วิขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะ ที่เข้าใจการตัดสินใจของวิ
วิ ถ้ามีอะไรอยากจะปรึกษาหรือมีอะไรอยากให้พี่ช่วย บอกพี่ได้นะ การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันไม่ง่ายเลยนะวิ พี่เองก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว
ต้องเจ็บต้องเจออีกพันล้านขวากน้ำแต่ฉันไม่กลัวถ้าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ตอนนี้จะจับมือของเธอและก้าวเดินไปด้วยกันผ่านไปด้วยกันจะในฝัน